ครับจากทางอินเทอร์เน็ตต่อนะครับจากศิษย์น้อยกรุงเทพ ถามว่าช่วยอธิบายพระสูตรตอนที่อุบาลีคหบดีตั้งใจจะไปกำราบวาทะเพื่อพูดเอาชนะ พระพุทธเจ้าในเรื่องกายกรรม นั้นบาปกว่ามโนกรรม แต่หลังจากไปแล้วได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์จนได้บรรลุโสดาปัตติผลจึงเลิกนับถือนิครนนาฏบุตรอยากทราบว่าพระพุทธเจ้าพูดอย่างไรอุบาลีคหบดีถึงกลับใจเพราะอ่านเองไม่เข้าใจงงตอนที่เล่าบ้านนาลันทากับเรื่องป่า ทันตกีครับ
เดี๋ยวไว้ให้อาวุโสโต้ลอง ดูตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วอาวุโสโต้วิเคราะห์แล้วก็ลองมาเอามาตอบให้ ญาติโยมทางบ้านนะ ของท่านโต้เจอไหม เจอแล้วใช่ไหมนิมนต์เลย
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ ก็จะเป็นพระสูตรที่เกี่ยวข้องกับ ทีฆตปัสสีครับจะเป็นเรื่องที่มาถามพระพุทธเจ้าว่าระหว่าง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยสามกรรมนี้กรรมใดแรงที่สุดซึ่ง ทางอุบาลีคฤหบดีก็บอกว่าเนี่ย กายกรรมหรือกรรมทางกายกายทันทะเนี่ยมีเป็นสิ่งที่แรงที่สุด พระพุทธเจ้าท่านก็เลยแก้โดยการยกอุปมามาดูประมาณ2ข้อครับก็คือ อันแรกเนี่ยท่านบอกว่า ดูก่อนคฤหบดีท่านจะสำคัญข้อความนั้นเป็นไฉน นิโครนในโลกนี้เป็นคนอาพาธมีทุกข์เป็นไข้หนัก เสร็จแล้วท่านก็ถามว่า แล้วนิครนพวกนี้เนี่ยไปเกิดในเทวดาได้เพราะเหตุอันใด คฤหบดีก็บอกว่าเพราะว่าคือ ก่อนตายเนี่ยเขามีจิตใจเกี่ยวอยากที่จะไปตรงนั้นจึงเกิดเป็นเทวดาตรงนั้นได้ พระเจ้าก็ถามว่าอ้าวไหนบอกว่ากายกรรมมันแรงกว่าไง ก็เนี่ยคือที่ไปเกิดตรงนั้นก็เพราะว่าเป็นมโนกรรมนี่คือประเด็นแรกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ก็จะคล้ายๆกันกับเมื่อสักครู่ครับแต่เป็นอุปมาที่ต่างกันซึ่งเรื่องนี้ท่านอาจารย์ก็เคยวิเคราะห์เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมกายกรรม กับวจีกรรมกับมโนกรรมเนี่ยทำไมมโนกรรมถึงแรงที่สุด ซึ่งมันสามารถมองได้คือที่ผมมองนะครับก็คือ การที่เราคิดเรื่องใดอยู่สมมติถ้าเราคิดเรื่องดีเนี่ยถ้าเราตายไปในขณะนั้นจิตเราเกาะอารมณ์ไม่ดีเราก็ไปทุคติ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราคิดเรื่องดีเราก็ไปสู่สุคติ ซึ่งแม้ว่าเราจะทำกายกรรมวจีกรรมมามากแค่ไหนแต่จิตก่อนตายเราเกาะ อารมณ์ใดอัตภาพภายหลังแต่การตายก็จะได้ไปใน ในเรื่องนั้น อันที่สองคือถ้าเรามองอีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่างการเราทำสมาธิหรือการทำความเพียรเนี่ย ส่วนจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านให้ทำความเพียรทางจิต เมื่อเรากระทำความเพียรทางจิตไป เราก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ซึ่งไม่จำเป็นว่าเราต้องทำความเพียรทางกายด้วย อันนี้ก็เลยผมมองว่าที่พระพุทธเจ้าท่านยกอุปมามาก็ดีแล้วก็ เรื่องพระสูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ดีทำให้ผมมองว่าที่โยมเขาสงสัยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของ กายทันทะวจีทันทะมโนทันทะแล้วก็อุปมาอื่นๆนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นพระสูตรเดิมที่เคยมีคนยกมาถามแล้วว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันไหนแรงที่สุด
ตรงนี้ขอเสริมอีกนิดนึงก็คือ พระองค์ได้ยกตัวอย่างอีกประเด็นหนึ่งว่าเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยเธอเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยนะชาวบ้านเนี่ยคร่าวๆนะอันนี้ ก็คือมีสัก50คน100คนเธอสามารถตะลุยฆ่าได้ทีเดียวเนี่ยราบเรียบหมดไหม เขาบอกเขาทำไม่ได้ แต่ผู้มีอำนาจทางจิตผู้มีฤทธิ์สามารถทำได้ สามารถฆ่าเรียบนะทำลาย หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ยได้ภายในพริบตา นั้นพระเจ้าบอกว่ากรรมทางใจหนักกว่า มันแป๊บเดียวมันหมดเลยนะชีวิตทำลายปุ๊บทีเดียว นั้นอันนี้พระเจ้าก็ยกอุปมาอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเจออุปมานี้แล้วจะบอกให้ว่าอยู่เล่มไหนหน้าไหนนะ แวบแวบอยู่
อาจารย์ครับขอเพิ่มเติมแล้วอุปมาอีกอันหนึ่งนะครับ ที่พระพุทธเจ้าท่านก็ถามกับนิครนกลับไปอีกกับทีฆตปัสสีกลับไปอีกว่าเนี่ยถ้า สมมติว่านิครนเขาเป็นคนสำรวมด้วยอาการสี่คือห้ามนั่มทับ ห้ามบาปห้ามกำจัดบาป ซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าเขาห้ามไปแล้วแต่เมื่อเขาก้าวไปถอยกลับ ย่อมมีการฆ่าสัตว์ตัวเล็กๆเป็นอันมากเขาก็ถามพระพุทธเจ้าท่านก็ถามกลับไปว่าเนี่ย ใน บัญญัติของนิครนแล้วเนี่ยการกระทำเช่นนี้จะมีวิบากอย่างไร ทางนิครนทีฆตปัสสีก็แก้ว่าเนี่ย การทำไปโดยที่ไม่จงใจก็จะไม่ถือว่ามีโทษมาก พระเจ้าท่านก็ถามไปอีกว่าอ้าวแล้วถ้าจงใจล่ะ เขาก็ตอบกลับมาว่าถ้าจงใจเนี่ยก็จะมีโทษมาก พระเจ้าท่านก็เลยย้อนกลับไปว่าแล้วที่กล่าวมาตอนแรกบอกว่ากายกรรมเนี่ย แรงกว่ามโนกรรมตกลงว่าคำที่กล่าวมากับตอนต้นกับตอนหลังตกลงว่าคือมันขัดกันไปแล้วอะครับ
อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะ มันต้องละเอียดเนาะ <laughs> เรื่องนี้ต้องเรียกว่าใจเป็นสมาธินะไม่มีเรื่องอะไรมา กวนใจนะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆไข้ควรเทีย นะ